คือเทรดเดอร์ส่วนใหญ่อะคือได้กำไรอะเยอะนะผมไม่เถียงเลยนะเรื่องที่กำไรที่ทุกคนได้อะ แต่ว่า พอได้กำไรเยอะอะ เรารักษากำไรไม่เป็นไง เหมือนล่าสุดมีเพื่อนมาปรึกษาเนี่ย เขาเทรดได้อะวันหนึ่งสี่พันเหรียญ จากพอร์ตพันเหรียญวันเดียวเทรดเป็นสี่พันเหรียญ สุดยอดปะ เทพมาก แต่รู้ไหมในค่ำวันนั้น เขาบอกว่าเฮ้ยได้สี่พันเหรียญแล้วขอไม้นี้ขอเนี่ยไม้นี้ได้ห้าร้อยเหรียญนะพอแล้ววันนี้ ได้แล้วต้องได้อีก ป๊าบเข้าไป วันนั้นนะฮะจาก สี่พัน เหรียญ เหลือศูนย์เหรียญเลยครับระเบิดเลย ให้ทุกคนวิเคราะห์นะว่าเกิดจากอะไร เพื่อนคนนี้มีปัญหาในการทำกำไรหรือเปล่ามีไหมไม่มีนะ ไม่มีปัญหาในการทำกำไรเลยนะ ปัญหาอยู่ที่ เก็บเงินไม่เป็น ปัญหาอยู่ที่ หยุดเทรดไม่เป็นถูกไหม และผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ไม่ได้มีปัญหากับการทำกำไรครับ ถ้าทุกคนไปย้อนดูสถิติย้อนหลังของตัวเองจะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่พอร์ตขึ้นเยอะมากถูกไหม ห้าร้อยเหรียญไป สองพัน เหรียญในหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งพัน เหรียญไป ห้าพัน เหรียญในสองเดือนอย่างเงี้ย หรือบางคนร้อยเหรียญไป สองพัน เหรียญในหนึ่งเดือนก็มี ทุกคนไม่มีปัญหาในการทำกำไร แต่ปัญหาหลักๆคือ รักษากำไรไว้ไม่ได้ ผมจะทวนอีกครั้งนะ ช่วงที่เราทำกำไรได้ก็เป็นช่วงตลาดแบบนี้ไง เห็นไหม ขึ้นเป็น channel แบบ สลวยสวยเก๋เห็นไหม แต่ช่วงที่เราเริ่มขาดทุนคือช่วงที่ตลาด เป็น pattern แบบนี้ไง นะครับคือช่วงเป็นเทรนด์เนี่ย ทุกคนกำไร แต่ ช่วงที่ตลาดแบบนี้ เนี่ยเราต้องระวังนะครับ